เอ๊ะ
ทิงกี้วิงกี้
ดิมซี
Say hello เอะโอ พาคุณแม่มานะครับ ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ มี Text Toy กับ Beauty Lab นะครับ นี่ collab กับเฮ้ย teletubbies อันนี้เป็นบ้าน teletubbies นะ นอนได้ ชุดน่ารักเนาะอันนี้เป็นตุ๊กตานะครับดูดีมีทิงกี้วิงกี้ด้วย กระเป๋านะครับ พร้อมตัวน้องๆเลยโอ้นี่เหมือนเป็นพวก skincare นะ ลาล่าโตเป็นสาวแล้ว นี่น่ารักมากเลย
ตู้แบบอลังการมาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แบบใด ใหญ่แบบใด แบ่งกันสี่คนพอดีเลย ใครเป็น character ไหนก็เด่นใน character นั้น
หัวฟูไปหมดแล้ว
<laughs> ระหว่างรอลูกถ่ายสติกเกอร์ เป็นอะไรเอ่ยพวงกุญแจเหรอครับ เป็น blush เนี่ยครีมอ่าสีสวยด้วย
เนี่ยสี
สีสวย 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 เข้ากับโพนี้เลย
เต้นของก้ากัน
ดึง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 
เอ๊ะเอ๊ะ
บุคคลในวัยสามสิบที่
นูนู
ที่ที่เห็นกล้องปุ๊บ
น่ารักมากเลย
ที่ที่เห็นกล้องปุ๊บก็คือคอนเทนต์นะ ดูลาลา
เอ๊ะ
คืออะไร หลับ ระหว่างเล่นกันคือ น่ารัก น่ารักมากเลย เอ